คนเกิดปีขาลหรือเสือนั้น เป็นผีเสื้อผู้หญิง ขี่เสือเป็นพาหนะ เป็นคนค่อนข้างจะพูดจาดุดันหยาบคาย และดื้อรั้นเป็นอย่างยิ่ง ถือว่าตนเองเก่งกว่าคนทั่วไปอยู่เสมอ มักจะไม่ค่อยยอมแพ้แก่ใครอย่างง่ายๆ แต่มีนิสัยค่อนข้างตลกคะนอง ชอบการเล่นเป็นชีวิตจิตใจ แต่เอาอะไรแน่นอนไม่ได้นัก เพราะขณะที่กำลังเล่นหัวอยู่นั้น อาจจะเกิดมีอารมณ์ฉุนเฉียวขึ้นมาได้โดยง่าย จนกลายเป็นเรื่องทะเลาะวิวาท ซึ่งในบางครั้งก็ไม่น่าเป็นไปได้ เป็นคนธาตุไม้ เอาอะไรแน่นอนไม่ได้นัก บางครั้งก็มีความมั่นคงทางจิตใจดี แต่ในบางครั้งก็มีการแปรเปลี่ยนเอาอย่างง่ายๆเหมือนกัน จนบางครั้งก็เข้าลักษณะที่เรียกว่าเปราะง่ายและพังง่าย แต่ในบางครั้งก็มีความมั่นคงอย่างหาที่เสมอเหมือนมิได้ เหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะธาตุของตนเป็นประการสำคัญ มิ่งขวัญตกอยู่ที่ต้นขนุนสัมมะลอ และต้นรัง จึงเป็นคนที่ไม่คงที่แน่นอนเท่าใดนัก มักจะมีการผันแปร และวกวนอยู่เสมอ บางสิ่งที่นึกว่าควรจะได้ แต่แล้วก็ต้องพลาดหวังอย่างน่าเสียดายเป็นที่สุด แต่ตนเองก็ไม่สนใจเท่าใดนัก จะอย่างไรก็ดี ถือเสียว่าสิ่งที่ผ่านมา เป็นเพียงเรื่องลมๆแล้งๆ ผ่านเข้ามาในชีวิตเท่านั้น และเมื่อมีการพลาดหวังแล้ว ก็มักจะมานะพยายาม ตั้งหน้ากระทำความดีสืบต่อไป แต่มักจะเป็นคนเหลิงลืมตัวเอาอย่างง่ายๆ เพียงกระทบกับอะไรมาขัดขวาง หรือมาชักชวนให้ประกอบกรรม กระทำความผิดแล้ว ส่วนใหญ่เป็นที่พึงประสงค์ของตนเป็นอย่างยิ่ง จึงมักจะอยู่ท่ามกลางความดี และความชั่วเป็นส่วนใหญ่ คนเกิดปีขาลนั้น ชันษาตกอยู่ที่บ่าขวาของพรหม จึงมักจะเป็นคนบึกบึน ชอบกระทำการงานอันเป็นเรื่องใหญ่โต ในบางครั้งก็เกินฐานะความเป็นอยู่ของตน แต่เขาก็ไม่กังวลเท่าใดนัก เพราะนั่นเป็นสิ่งที่พึงปรารถนาของตนอยู่แล้ว เป็นคนชอบขันอาสาเจ้านาย ในการทำงานต่างๆ จึงมักจะมีการโยกย้ายบ้านเรือน หรือที่ทำงานอยู่เสมอ ไม่ค่อยได้อยู่เป็นที่เป็นทาง และเป็นคนไม่สนใจทั้งสิ้น ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นแก่ตน พระอังคารเป็นปาก จึงมักจะเจรจาในทำนองสามหาว หรือตลกคะนองมากกว่า และถือว่าปากของตนจะพูดเรื่องอะไรก็ได้ แล้วแต่ความประสงค์ของตนเป็นเกณฑ์ ในบางครั้ง ในวงการสังคม จะถือเสียว่าเป็นคนพูดหาสาระมิได้ แต่ความจริงแล้ว จะพูดออกมาด้วยน้ำใสใจจริงทั้งสิ้น ถือเสียว่าปากของตน ลงลั่นวาจาสิ่งใดออกมาแล้ว จะต้องกระทำตามที่ตนได้ลั่นวาจาเอาไว้เสมอ แต่เป็นคนที่มักจะเจรจาไปในเรื่องของชู้สาวมากกว่า และก็เป็นที่พึงพอใจของเพศตรงข้ามเป็นอย่างยิ่ง เพศตรงข้ามสนใจมาก พระพุธกับพระศุกร์เป็นมือ จึงชอบในการช่างเป็นอย่างยิ่ง ถือเสียว่าวิชาการช่างเป็นสิ่งสำคัญในชีวิต ชอบการค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่องการช่าง การเป็นช่างฝีมือแล้วล่ะก็ คนเกิดในปีนี้ สนใจดีมาก แต่ในเรื่องของอักษรศาสตร์ ไม่เป็นที่พึงปรารถนาของเขาเสียเลย นิสัยที่สำคัญ คือไม่ชอบการใช้ความจำในการดำเนินชีวิต หากแต่ชอบใช้ความคิดในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ให้เกิดขึ้นมากกว่า พระพฤหัสบดีเป็นใจ ทำให้เป็นคนชอบเรียนรู้ และค้นคว้าวิชาการต่างๆเป็นเค้ามูล ถือเสียว่าการเล่าเรียน เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต การลงทุนเพื่อการศึกษานั้น เป็นสิ่งที่เขาพึงปรารถนาเป็นอย่างมาก การศึกษาจะช่วยให้เขาเจริญก้าวหน้าได้ การเรียนรู้วิชาการใหม่ๆ เป็นสิ่งที่พึงอกพึงใจ ดังนั้น ในการทำงานบางครั้ง ของคนเกิดในปีนี้ จึงเข้าในลักษณะจับจดมากกว่า เพราะต้องการเรียนรู้เป็นสำคัญ คนบางคนที่เกิดในปีนี้ จึงมักเข้าในลักษณะที่เรียกว่า วิชาท่วมหัว เอาตัวไม่รอด อันเนื่องมาจากความสนใจในวิทยาการของเขาเป็นเหตุ พระเสาร์กับพระจันทร์เป็นเท้า ทำให้เป็นคนชอบเดิน ไม่ชอบอยู่เป็นที่ ต้องมีการโยกย้ายอยู่เสมอ อยู่กับที่เพียงชั่วครั้งชั่วคราว และแล้วก็ต้องมีเหตุอันเป็นไป ให้เขาต้องมีการโยกย้ายทั้งบ้านเรือน หรือมิฉะนั้นก็ในหน้าที่การงาน และถ้าหากว่ามีการโยกย้ายอยู่เสมอแล้ว ชีวิตจึงจะเจริญรุ่งเรือง หากว่าอยู่เป็นที่เป็นทางแล้ว ชีวิตมักจะอับเฉา หาความสุขสบาย และความเจริญไม่ได้เลย และโดยเหตุต้องมีการย้ายที่อยู่ และการงานอยู่เสมอเช่นนี้ บางครั้งก็เกิดความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจบ้าง แต่ตนเองก็คงไม่ถือสาหาความเท่าใดนัก เพราะเป็นคนมีนิสัยอยู่อย่างหนึ่ง ถือเสียว่าทุกอย่างเป็นเรื่องธรรมดาสามัญโดยทั่วไป ดังนั้น การประสบกับทุกข์ยากในบางครั้ง แทนที่จะมีใจโศกเศร้าเสียดาย เปล่าดอก
ในช่วงต่อไปนั้นณเวทีกลางแห่งนี้ก็จะมีการ
กลับเป็นเรื่องทำให้เขาหัวเราะอย่างคลึกครื้น
น้อยนางแบบนางแบบนะครับ ส่วน
เพราะคิดเสียว่า
ที่ปรากฏอยู่
เป็นเรื่องธรรมดาสามัญ
ด้านหน้
พระอาทิตย์เป็นที่นั่ง จึงมักจะเป็นคนใจเร็วด่วนได้ประการหนึ่ง และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นคนมักมากในกามารมณ์ และสนใจในเพศตรงข้ามเป็นอย่างยิ่ง การเงินส่วนใหญ่ มักจะเสียไปในการปรนเปรอเอากับเพศตรงข้ามเสียเป็นส่วนมาก เงินทองที่หามาได้ ในบางครั้งก็เก็บเอาไว้ไม่อยู่ เพราะกามารมณ์ และเพศตรงข้าม ดึงเอาไปใช้เสียจนหมดสิ้น แต่เขาก็ถือว่าช่างมัน วันหน้าก็หาได้เองนั่นแหละ ชายที่เกิดในปีขาลนี้ เมื่อมีอายุยังน้อยอยู่ มักจะเป็นคนเจ้าโรค ทำให้ญาติพี่น้องไม่ค่อยรักใคร่นัก และอาจประสบชะตากรรม ด้วยการเสียชีวิตไปตั้งแต่ยังมีอายุน้อยก็มาก แต่พอมีอายุมากขึ้นแล้ว กลับเป็นคนที่สนใจในวิทยาการ จนตัวเองมีความก้าวหน้าดีเป็นอย่างยิ่ง ญาติพี่น้องที่พากันปลีกหนี ไปตั้งแต่ยังมีอายุน้อย จะหันหน้ากลับมาสมัครสมานสามัคคีด้วย เพราะเห็นว่าไม่เบียดเบียนเอากับเขาเหล่านั้น แถมยังมาขอความช่วยเหลือจากคนเกิดปีนี้เป็นสำคัญอีกด้วย หญิงเกิดในปีนี้ เมื่อยังมีอายุน้อย มักจะได้รับความลำบากต่างๆนานา จนในบางครั้ง เข้าในลักษณะที่เรียกว่า เลือดตาแทบกระเด็น แต่ตนเองก็ไม่พะวักพะวนเท่าใดนัก เป็นคนมีความซื่อสัตย์ กตัญญูต่อพ่อแม่ญาติพี่น้องเป็นอย่างดี ใครได้ทำคุณเอาไว้กับตน มักจะจารึกเอาไว้ในจิตใจ และหาทางตอบสนองคุณอยู่เสมอ ไม่ว่าชายหรือหญิง ที่เกิดในปีขาลนั้น มักจะมีตำหนิในที่ลับ ทำให้เป็นคนมักมากในกามารมณ์เป็นเกณฑ์ ชายจะมีคู่ครองไม่น้อยกว่า2 คน ส่วนหญิงนั้น ก็มักจะมีการหย่าร้างเกิดขึ้นกับสามีคนแรก และแล้วก็จะมามีคู่ครองใหม่อีกคนหนึ่ง ที่เป็นเช่นนี้ เพราะเกณฑ์ชะตาชีวิต จะเป็นไปดังกล่าวนี้เสียเป็นส่วนใหญ่ อันหนึ่ง สำหรับคนเกิดปีขาล ท่านกล่าวเอาไว้ว่า ถ้าเป็นเสือในเวลากลางวันแล้ว จะมีความเป็นอยู่อย่างสุขสบาย ดีกว่าคนเกิดปีขาลในเวลากลางคืน เพราะเสือส่วนใหญ่ จะออกหากินในตอนกลางคืน มากกว่าในตอนกลางวัน ดังนั้น เสือที่เกิดในตอนกลางคืน มักจะได้รับความเหน็ดเหนื่อย ในการทำมาหากินเป็นอย่างยิ่ง ส่วนเสือที่เกิดในตอนกลางวันนั้น จะมีความสุขสบายมากกว่า และการทำมาหากินจะคล่อง สะดวกสบายดีกว่าคนเกิดปีขาลในเวลากลางคืนมาก การประสบเคราะห์กรรม ก็น้อยกว่า คนเกิดปีขาลนี้ ส่วนใหญ่จะได้ดีเพราะการอุปการะของเจ้านาย หรือเพื่อนฝูง เป็นประการสำคัญ การขอความอุปการะจากญาติพี่น้องนั้น กระทำได้ยากยิ่งนัก จะเป็นไปได้เพียงชั่วครั้งชั่วคราว หากว่าต้องมีการรบกวนเป็นครั้งที่สองครั้งที่สามแล้ว ยากที่จะได้รับความร่วมมืออย่างจริงใจ ในบางครั้ง ต้องทำให้ตนถึงกับน้ำตาตกในเป็นส่วนใหญ่มากกว่า อันหนึ่ง โบราณอาจารย์ ได้กำหนดชะตาของคนเกิดในเดือนต่างๆเอาไว้ดังนี้ คนเกิดปีขาลเดือนห้า เดือนหก และเดือนเจ็ด ตกเสือดาว ธาตุไม้แห้ง ชีวิตมีความยุ่งยากพอประมาณ แต่เป็นคนมีความสัตย์ซื่อ และความจริงใจเป็นที่ตั้ง ทำให้มีคนนับหน้าถือตาเป็นคนดี คนรู้จักหน้าที่การงานของตน จะมีความทุกข์ยากครั้งหนึ่งในชีวิต และแล้วชีวิตจะเจริญรุ่งเรือง ถ้ารับราชการ จะก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานพอสมควร ยิ่งรับราชการเป็นทหาร หรือตำรวจ จะเจริญรุ่งเรืองมากในชีวิต ถ้าประกอบอาชีพทางทำสวน ทำไร่ทำนา และการค้าขายแล้ว ก็จะเจริญรุ่งเรืองพอประมาณ เพราะรู้จักแก้ไขให้เหมาะสมกับเหตุการณ์ดี คนเกิดปีขาลเดือนแปด เดือนเก้า และเดือน10 ตกเสือเหลือง ธาตุไม้หอม เป็นคนมีอำนาจวาสนาในตัวเองดี จะทำการงานใด ก็ได้รับผลสมหวังทุกอย่าง รู้จักใช้คำพูด เพื่อให้เป็นที่รับความนิยมชมชอบ ของประชาชนโดยทั่วไป สามารถบังคับบัญชา ในการงานได้เป็นอย่างดี ยิ่งแก่ตัว จะมีความสุขสมบูรณ์ในชีวิตมากขึ้นทุกขณะ แต่ชอบชีวิตอิสระมากกว่า การทำสวนทำไร่ทำนา และการค้าขาย จะเจริญรุ่งเรืองดีกว่าการเข้ารับราชการ และคู่ครอง จะให้ความส่งเสริม ในการทำมาหากินเป็นอย่างมากอีกด้วย คนเกิดปีขาลเดือน11 เดือน12 และเดือนอ้าย ตกเสือปลา ธาตุไม้แก่น เป็นคนมีความซื่อสัตย์ และขยันหมั่นเพียรในหน้าที่การงานเป็นอย่างดี ถ้ารับราชการ จะเจริญก้าวหน้าไปด้วยดีเป็นอย่างยิ่ง รู้จักหลักการนักปราชญ์ และการใช้คนดี แต่ถ้าทำสวน ทำไร่ทำนา หรือค้าขายแล้ว จะได้เป็นเศรษฐี เพราะเป็นคนเข้าใจในการเข้าสังคมได้ดี จะประกอบการงานใด ก็จะสำเร็จสะดวกดีทุกอย่าง คนเกิดปีขาลเดือนยี่ เดือนสาม และเดือนสี่ ตกเสือโคร่ง ธาตุไม้จอมเขา เป็นคนมีความมั่นคงในจิตใจ แต่เป็นคนประเภทเป็นหัวหน้าได้ยาก ทั้งนี้ก็เนื่องมาจากความไม่อดทน และมักจะมีอารมณ์ร้อนแรงอยู่เสมอ แต่สำหรับกับเจ้านายแล้ว จะอ่อนน้อมคารวะดีอย่างที่สุด จึงเป็นคนรับอาสาจากเจ้านายเป็นอย่างดี เป็นคนมีสติปัญญาเฉลียวฉลาด รู้เท่าทันกับคนโดยทั่วไป แต่ถ้าทำสวน ทำไร่ทำนา หรือค้าขายแล้ว จะมีความเป็นอยู่ดีพอประมาณ พอเลี้ยงตัวได้ ที่กล่าวมานี้ เป็นชะตาชีวิตของคนที่เกิดในปีขาล โดยประมาณ ส่วนเรื่องที่ว่า ทำไมคนเกิดปีขาล จึงไม่ควรสักยันต์นั้น ก็เนื่องเพราะเหตุว่า เสือทุกตัวนั้น มีลายเป็นของตัวเองอยู่แล้ว จึงไม่ควรที่จะไปสักลายอะไรเพิ่มขึ้นอีก และถ้าหากคุณไปสัก คุณก็จะกลายเป็นเสืออีกประเภทหนึ่ง ซึ่งเราเรียกเสือประเภทนี้ว่า เสือสิ้นลาย